ใกล้ถึงฤดูกาลปลูกมันสำปะหลังแล้วจ้า มื้อนี้พ่อน้องแก้มก็เลยสิมาเอาฝุ่นในคอกงัวไปใส่ไฮ่มันเนาะจ้า เพิ่นก็ขุดกองไว้ รอบนี้คือรอบที่สองของรถแล้วเด้อจ้า ได้มื้อละสองรถก็โอเคแล้วละ กะซั้นมันสิเมื่อยกว่าเก่าอีก เที่ยวสิไปยายอีกเนาะจ้า ขุดใส่เต็มกระบะรถไถแล้วก็เพิ่นก็ใส่ถุงปุ๋ยนำจ้า ไปกันไว้บ่ให้ดิน บ่ให้ขี้ฝุ่นมันตกจากรถเนาะ ได้เต็มรถแล้วก็ออกเดินทางได้ ไกลแหน่จักหน่อยหนึ่งจ้า อยู่สวน ออกจากนาออกไป แต่ว่าสวนนั่นอยู่ติดกับบ้านเลยจ้า แต่ว่าหั้นอยู่ไกลนาเจ้าของ ออกไป น้องแก้มเพิ่นก็อยากออกไปนำ ก็เลยพาไป จนว่าไปฮอดไฮ่พู้นล่ะจ้า ติดพ่อเพิ่นนี่ ขอแต่ได้ออกไปละ ขอแต่ได้ออกไปนา ตอนนี้ติดนาคักจ้า ติดหมาตัวนี้ ติดบ๊อบบ๊อบนี่ ถ้าขึ้นรถได้ถามหาแต่หมา บ่ได้ถามหาแม่กับพ่อเด้อจ้า <laughs> มาฮอดแล้วเพิ่นก็จัดการยายของเพิ่นเองนั่นละ บ่ได้ไปยากนำเพิ่นดอกจ้า ยากอย่างเดียวคือ เก็บช็อตงานต่างๆ นี่ล่ะจ้า <laughs> นี่คืองานของแม่ งานของพ่อก็คือทำงานในไฮ่นี่ล่ะ ในฮั้วในสวน ลูกสาวก็คัก อยากให้แม่ถ่าย อยากให้แม่เปิดเพลงให้เต้นพร้อมเด้ แต่มันผิดกฎเนาะจ้า เปิดบ่ได้ เปิดแล้วก็ลงบ่ได้จ้า